ในระยะแรกอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ปีค่ะ เราก็สามารถสังเกตเห็นอาการหรือว่าความเปลี่ยนแปลงนะคะในระยะแรก เช่น เริ่มรู้สึกว่ามีอาการหงุดหงิดง่ายค่ะ มีปัญหาในเรื่องของการนอนหลับตามมาค่ะ บางท่านเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของช่องคลอดแห้งนะคะ รู้สึกนอนหลับไม่ค่อยสนิท แล้วก็ร่างกายไม่สดชื่น มีเหงื่อออกตามร่างกายอยู่เป็นประจำนะคะ บางท่านนะคะ มีอาการเป็นมากเนี่ยก็อาจจะถึงขั้นมีความเครียดเกิดขึ้นค่ะ วิตกกังวลเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงมีอาการชาตามร่างกายได้ด้วยนั่นเองค่ะ ก็จะเกิดจากการที่รังไข่ของผู้หญิงเราเนี่ยค่ะ ก็จะส่งผลทำให้ประจำเดือนของเราเนี่ยเริ่มขาดหายไป รวมไปถึงทำให้เราเนี่ยมีอาการต่างๆตามมานั่นเองค่ะ ซึ่งฮอร์โมนเพศหญิงของเราเนี่ยก็จะเริ่มลดลงด้วยนั่นเองค่ะ อาการวัยทองเนี่ยก็จะแตกต่างกับผู้ชายนะคะ อย่างเช่นผู้ชายเองเนี่ยเวลาที่เข้าสู่วัยทองเนี่ยฮอร์โมนเพศชายเขาจะค่อยๆลดลงเป็นทีละ step ค่ะ แต่ว่าของเพศหญิงของเราเนี่ยก็คือหยุดไปเลย แล้วก็อาการก็จะเริ่มตามมาเลยนะคะ ซึ่งมันก็จะเกิดได้จากสองปัจจัยหลักนั่นเองค่ะ นั่นก็คือการหมดประจำเดือนตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ ซึ่งจะเกิดจากการที่รังไข่ของเราเนี่ยหยุดการทำงานนะคะ ซึ่งในวัยนี้เนี่ยก็จะพบได้ว่าจะเข้าสู่วัยทองในช่วงอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบ กว่าปีนั่นเองค่ะ แล้วก็ปัจจัยที่สองนะคะก็คือการหมดประจำเดือนจากการรักษาโรคนั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็จะพบว่าผู้ที่มีภาวะคุมวัยเกินนะคะ หรือว่าต้องเข้ารับการรักษาโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งนะคะ มีการฉายแสงหรือการให้เคมีบำบัดนะคะ ก็จะส่งผลทำให้ประจำเดือนของเราเนี่ยขาดหายไปก่อนวัยอันควรนั่นเองค่ะ บางรายเนี่ยก็คือจะหมดประจำเดือนตั้งแต่ช่วงอายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เมื่อเราเริ่มรู้แล้วว่าเราจะเข้าสู่วัยทองเนี่ย เราก็ต้องเตรียมตัวรับมือในการเข้าสู่วัยทองนี้ให้มากขึ้นนั่นเอง อย่างเช่นเราเริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มมีอาการอารมณ์แปรปรวนแล้วหงุดหงิดง่ายนะคะ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องออกกำลังกายให้มากขึ้นนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอรวมถึงทานอาหารให้ครบห้าหมู่ รวมไปถึงอาหารในกลุ่มของพวกแคลเซียมแล้วก็วิตามินดีนะคะ เพราะว่าอาหารในกลุ่มนี้เนี่ยเมื่อเข้าสู่วัยทองแล้วเนี่ยก็จะเริ่มสูญเสียพวกแคลเซียมในการสร้างกระดูกมากขึ้นนั่นเองค่ะ ก็แนะนำให้ทานในกลุ่มของพวกโยเกิร์ตหรือว่าปลาเล็กปลาน้อยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าสมุนไพรนะคะที่อยากจะแนะนำให้เลือกทานนะคะ นั่นก็คือสารสกัดจากตังกุยนั่นเองค่ะ เนื่องจากตามงานวิจัยนะคะ ระบุว่าตัวตังกุยเองเนี่ยออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ หรือว่าเอสโตรเจนนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีหน้าที่ในการไปจับกับตัว receptor ของฮอร์โมนเพศหญิงหรือว่าเอสโตรเจนนะคะ ก็จะทำให้อาการวัยทองเนี่ยลดลงด้วยนั่นเองค่ะ ก็สามารถเริ่มทานได้ตั้งแต่ในช่วงที่เราเริ่มมีอาการวัยทองเลยนะคะ หรือว่าสามารถที่จะเลือกทานเพื่อบำรุงสุขภาพในระยะยาวก็ได้เหมือนกัน